สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนพี่น้อง มื้อนี้กาน่าก็สิมาเฮ็ดอันนี้เด้อพี่น้องเด้อ ต้มไก่แจ่วบักนาวเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ ลงครัวตามเคยพี่น้อง มาเลย กาน่าก็สิมาต้มน้ำแล้วก็ซอยหัวข่าหัวสิไคใบขี้หูดลงไปเนาะพี่น้องเนาะ ข่าก็อ่อนๆ พี่น้องเอ้ย หมกเด้ หมกหัวข่าเนาะพี่น้อง พี่น้องเอ้ย ข่าอ่อนนะ ท้องก็ฮ้องพี่น้อง อยากข้าวแล้ว เช้าก็กินกาแฟไป ตอนแลง ท้องฮ้องเลยพี่น้องเอ้ย หม้อต้มเฮาพี่น้อง ใส่ที่เฮาเกียมหัวข่าหัวไคใบมะกรูดลงไปเลย โอเค ใส่เกลือลงไปพี่น้อง การคั่วไก่พี่น้องเอ้ย เลยพี่น้อง ตัดเล็บมันออกพี่น้อง
บัตรเจ้าไว้ในกระเป๋าก็เด้อ เสียเด้อ มันบ่อยู่
น้อย ตัวนั้นมันแตกตัวนั้นครับ
กระเป๋าใหม่เด้อ จะพากระเป๋าข่อยก็จะเอาอายคน
โอ้ย อายไป ອັນເຕັມເລີຍ.
ຈະຊິຕົ້ມບໍ່?
ຫືມ?
ຈະຊິຕົ້ມບໍ່?
ຕົ້ມແຈ່ວໝາກນາວ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ. ຕົ້ມເບິດນະ.
ໜ້ອຍດຽວນະ ໂລ 35 ເບິດແລ້ວ ໃສ່ກໍໄດ້ໝໍ້ໜຶ່ງ ຖ້ວຍໜຶ່ງ. ຕຳກັນຈົນສະເທືອນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂອ້ຍ. ໃສ່ໄກ່ລົງໄປເລີຍພີ່ນ້ອງ. ໂອເຄພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໃສ່ຜົງນົວລົງໄປພີ່ນ້ອງ. ໃສ່ໝາກເລັ່ນລົງພີ່ນ້ອງ ເພີ່ມຄວາມຫອມເນາະ ເອີຍ ຄວາມປ່ຽວໜ້ອຍໜຶ່ງ. ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ດຽວມັນຟົດຈັກໜ່ອຍ ບັດຊິປົງແລ້ວກໍໃສ່ຫອມລົງ ຈົບພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບາດນີ້ກໍຊິມາຕຳແຈ່ວເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ນີ້ເຜັດເຮົາຈີ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໃສ່ເກືອເດີພີ່ນ້ອງໜ້ອຍໜຶ່ງ. ນົວໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ. ຕຳໃຫ້ໝຸ່ນພີ່ນ້ອງ.
โอเค ได้ที่แล้วพี่น้อง มุ่นแล้ว บัดนี้ก็สิมาซอยตับเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดแจ่วตับ ตับไก่เนาะ น้อยก็อย่ามันพี่น้องเอ้ย แจ่วตับ ซอยก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อความละเอียดเนาะ ตำมันจั่งละเอียดคัก ใส่ลงไป แจ่วตับบ่ใส่หมากนาวเด้อพี่น้องเด้อ มันสิบ่เข้ากัน ตำแหลกๆ โลดพี่น้องเอ้ย บัดนี้ก็ใส่น้ำฮ้อนเด้อพี่น้องเด้อ ประมาณให้มันเหนียวๆ จักหน่อย โอเคพี่น้องเอ้ย โอ้ย จะว่าสิหลายโพดว่ะ น้ำต้มไก่ย่านมัน เฮาใส่หมาก ข้าวหมากขาม ย่านมันรสชาติมันสิเพี้ยนนะพี่น้อง เอาน้ำฮ้อนธรรมชาติ น้ำฮ้อนบ่ได้ปรุงหยังเอา โอเค ใส่น้ำปลาลงหน่อย ใส่หอมลงไปพี่น้องเอ้ย โอเค จั่งซี้แจ่วตับเฮา มันก็เริ่มหอมแฮงแล้ว ใส่หอมลงไปเลยพี่น้อง โอเค บัดนี้พี่น้อง อันนี้หมากถั่วพูเป็นอีกแล้วพี่น้อง สวนกาน่าเอง ต้มไก่เด้อพี่น้องนะ ใส่ข้าวนิดหนึ่งเนาะ โอเคพี่น้อง สบายดีพี่น้อง
สบายดีจ้า กินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ
กินข้าวพี่น้อง
ข้าวเที่ยง ข้าวเฮาใส่ติ๊บเดียว ทำกัน พ่อกับลูก
ติดมันแซ่บอยู่เว้ย
คือสิแซ่บอยู่ดอก พอดีหิวข้าว กินข้าวเที่ยงจ้า เอาลูกอ่ะ ซี้นไก่
แจ่วตับเลย
กระสุกเลยบ่ เพิ่นเฮ็ดผู้เดียวเลย บ่มีไผซ่อยเลย
แซ่บอยู่
โอ้ เหื่อย้อยเหื่อย่างผู้ใด
<laughs> เป็นของลงคอพี่น้อง <coughs> เพิ่มความหล่อลื่นอีกพี่น้อง
กินนี่ยังหลูนะไม่ให้เกี่ยวกินเขา
ตัวผู้เขาเกิดเลย
เกิดอีกแล้ว
เป็นไปเรื่อยเลย โอ้
ซื้อชีนมาลาบไปเถอะ
นี่ในสวน
อ่อนอยู่บ่ หิวข้าวแล้วแมวหิวข้าวแล้ว
ทั้งให้หอบลูกไปใส่ โอ้
มันบอกว่าขอบใจเด้อ
จะกินได้บ่แม่ม่านกินได้บ่
กินเลย
ขอบใจเด้อที่เอาให้
ไก่มันพี่น้อง
คือแป๊บเดียวหนึ่งเลยเนาะ12 โมงเลย
เขาแล้ว
มันงามยงเห็นนะ จมอยู่จังมือเลยสิเลิกจังมือเลยสิเลิก นอนอยู่คนซื่อๆเลย
เอ้า
คำบักไว้หนึ่ง
ไปใหม่ก็สิไหวอยู่ นี่บ่ได้ไปโรงเรียนซ้ำพี่น้อง พักเด้อ จากมื้อใดสิไปนะครูยังบ่ได้แจ้ง นางลุงนะ
เขาล็อกดาวน์เด้ พักตัวนี้แหละ
แล้วเขาบ่แจ้งมาเนาะบ่ฮู้เด้อ
พากันไป ไปบ่มีคนอยู่คนซ้ำเนาะ
บ่มีจักคน หยาบ่มีคน
ไปเรียนทางกระไดจากมื้อนึง
แป๊บเดียวเบิดแล้ว โอ้
เป็นเดือนบ่ ก่อนเดือน
ไปวันที่ 6เฮ้ย วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันที่ 26ว่ะ 26หรือ 27กินข้าวลูก วนน้ำแมวอะไร
ก่อนจังเอาเฮ้อ
เราจะให้กินแมวนะ
มามาต้มไก่
กินข้าวเด้อ
ห้องอะไร
เอากินแล้วมันจังเกลือมันลูกสัตว์นะ ไม่หยาบ
แม่เดี๋ยวกินข้าวมันก็มาเฝ้าอีก
ลาปะลุงจ้าลูก
แม่คือลาไวเถอะจ้ะ
ลาแล้ว ลานาทีแล้วลูก
เฮ็ดหยังอยู่ลูก
คลิปนี้ก็ลาไปกันก่อนเด้อจ้า
คลิปนี้น้องลุงก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง แบบ ช่องลุงนภาสาวเซโนด้วยจ้าบ๊ายบาย
ลาไปก่อนจ้าบ๊ายบาย
บายพี่น้อง